เออเขาเขาทำแนวเขาขอเขาขอคนในพื้นที่ว่าอันไหนที่ไม่ทำไม่ไม่ทำไม่ทำอะไรนะ
สัตว์คุ้มครองแล้วมั้ง
ครับไม่ทำ
ไม่ทำไร่อะไรอะ
ใช่ก็ขอมาเป็นพื้นที่จุดผ่อนปลน
ขอพื้นที่นะเออ
อืม
แล้วเขาก็เอาเอาอะไรนะเอา
มาขอเป็นจุดผ่อนปลน
เอาลวดหนามเอาลวดหนามที่ขึง
ให้ ใช่รถรถไฟฟ้านะ
เออเออนั่นแหละขึงไม่ให้มันออกมานอก
ยังชัดเลยนั่น เนี่ยเนี่ยตรงตรงไหนถ่าย
นี่ตัวยังใหญ่ไปแม่ตัวยังใหญ่ เห็นไหมบู
อืม
อุตส่าห์ดีเนาะเอ้ยดีนะไม่เสียนั่น
บูตัวยังใหญ่เลยเห็นไหมคะ
นะ ถ่ายอย่างชัดเลยดูกันเดินไปโก้ง
ไม่เสียเที่ยวเนาะอุตส่าห์มา
เออเอาบริจาคใหญ่เลยเอา
เนี่ยกินกระทิงเป็นไงกินสับๆนะได้กินไหม
เรื่องพี่แกได้กินไง
ได้กลิ่นค่ะก็ยังว่าอยู่ได้
ยัง
โอ้ย
กลิ่นอะไร
ยังแยกไม่ออก
เออ
ได้ไม่ออก
ได้กลิ่นก็ได้กลิ่นสาบๆไม่ได้กลิ่นเหรอ
นั่นนะ
อืม
ได้ก็แกบอ
กลิ่นมันแรง
เหมือนคล้ายๆไปตรงแกะเลยอะ
กว่าเนี่ยมาออกมาออกมาแล้วกินสาบออกมา
แต่ไม่แรง
ก็พี่
แล้วก็มี
เท่า
แกได้กินก่อนไงตอนแรกที่แกไปอยู่ตรงนู้นอ่ะแกบอกว่า
นั่นไงคุณอาถ่ายให้ดูอยู่
มาแล้วเริ่มได้กิน
ไปแล้ว
นี่ตัวใหญ่
ไปแล้วตัวหนึ่ง
เหลือเหลือตัวเดียวเออเหลือตัวเล็ก
ไปละ ตัวใหญ่ไปละ
นี่เหลือตัวเล็กผ่านตัวเล็กไหม
เห็นไหมเห็นมะโมไหมลูกน่ะ
เห็นโบ้ไหมโบ้ตัวเล็ก
โบ
มีที่ดูที่เดียวใช่ไหมคะ
ตัวใหญ่ไปเห็นไหม
ครับ
โอ้เห็นไหมเห็นโบ้ไหมครับ
มันมีเยอะไหมครับ
แม่แม่ลูกแม่ลูกหลานร้อง
มันประชุมได้ขนาดค่ะ
สองร้อยตัว
มากกว่าสองร้อยตัวครับ
แต่วันนั้นที่ที่แม่มันออกมันออกหลายตัวอยู่นะเต็มเลยอ่ะ
แล้วแต่ใครหนูจะเอาอะไรหนูจะเอาอะไร
อืม
แต่ถ้าออกมานี่ก็ออกมาแค่ตรงลานลานแบบนี้ใช่ไหมคะ
เอาไหน
ไหนอะอยู่ไหน
แล้วแต่มันอ่ะเนาะใช่ไหมคะ
รถก็มองเห็นตรงลานอยู่
ก็ลานตรงนี้มันจะมองเห็นง่ายครับ
อ๋อ
อ๋ออีกตัวนึงนั่นไงมันมันเดินขึ้นไปพุ่มหญ้า
นู่นมันเดินไปนู่นละมันเดินไปนู่นตัวหนึ่งมันเดินไปนู่น
สุดยอดเลยอะ
นี่ผมถ่ายเป็นวิดีโอนะเป็นเปิดดู
ค่ะค่ะได้ค่ะ
อ๋อ โอ้ยพึ่ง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 
พี่ว่าแม่จะพาหนูดูไม่เป็นไหมล่ะลูกเนี่ยหนูค่อยดูในมือถือแม่
พึ่งนะนี่นี่โบโบ โบ ดูโบดีกว่าโบ
เห็นไหมคะ
ตัวนี้มันตัวเล็ก
เห็นโบ
เดี๋ยวคุณอาถ่ายให้อยู่ลูก
โบ เห็นไหม โบ
อืมเอาไปดูบนรถได้นี่
ใช
โบเห็นไหมเห็นโบไหมโบ
่
เห็นโบไหม โบ
เนี่ย คุณอาถ่ายให้ดู
อืมแม่ไม่เสียแรงพ่อผายากมา
อืม แม่ก็แทบอ้วกดีนั่น
ดีนะดีนะแม่ไม่ไปเห็น อ่า
เห็นไหม
อยากดูเดี๋ยวเดี๋ยวดูในมือถือแม่หนูก็ได้ค่ะ
น่ะเห็นวัวกระทิงไหมน่ะลูกเห็นไหม อาถ่ายให้ดูโอ้ยอย่าขี้หวงเลยเอ้ยให้พี่ดูหน่อย
หวงหวง
เออมันห่วงของ
หวง หวง